8 7 อันนี้มิลาเตรียมเฮ้ยมิลาเอา pink one pink one 4 3 2 1 go มิลา go go มิลา go go มิลานี่นี่มิลานี่นี่นี่เร็ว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  big one เร็วเร็วมิลาเร็วเร็วเร็วใส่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 เร็วเร็วเร็วใส่เร็ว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 เก็บเก็บเก็บมิลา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 นี่เร็วมิลามิลานี่มิลานี่เร็ว big one big one big one เร็ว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 เอา big one เดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดูเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนเร็วเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็วมิลาเก็บเก็บเก็บเร็วเร็ว โอ้ เร็วเร็วเร็วมิลาเร็ว มิลาเก็บเก็บเก็บเร็วเร็วเก็บเก็บเก็บ เร็ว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 พ่อถือใส่ใส่ใส่ดิใส่ใส่เร็วลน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 ใส่ใส่มิลาเก็บเร็วใส่ เร็วมิลาเก็บเก็บเก็บเร็ว ไปเร็วเร็วหมดแล้วหมดโอ้หมดแล้วไปไปโอ้ ไหนโชว์ดิแม่โชว์ดิโอ้ย โอ้เลยไปให้แม่ดู เอาเข้าไปหาแม่ โอ้ย ดู มิลาไหนโชว์ดิมิลามิลาโชว์พ่อดิโชว์เย้ไหนแกะอ่ะมิกาแกะโชว์ดิอ่ะแกะอ่ะแกะโชว์ อ่ะแกะโชว์อ่ะได้เลยมั่งอ่ะให้แม่ดูดิโอ้ โชว์ดิโชว์ดิ very good เอาวางไว้วางไว้แกะอีกอ่ะแกะไข่ต่อไปสีส้มสีส้มนี่มีดูสีส้ม big one โอ้ อ่ะเก็บมาวางไว้วางไว้ เอาวางไว้อ่ะ เอา open เร็ว open เอาเก็บไว้อ่ะ open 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 เร็วเร็ว เอา open เร็ว อ่ะมิลาแกะเร็วมิลาแกะ สนุก <laughs> เข้าไปกันแบบโอ้ อ่ะเร็วเร็วแกะได้ดิแกะ
มันเข้าไปเยอะเกินต้องตรงนั้นดีกว่า
ตรงนั้นเออก็บอกแล้วไงมันไม่ได้
อะไรวะไข่หมดเพียบเลย
ใคร เข้ามาอย่างกันอะไรเลย
อะไรเลย
เข้ามากัน สนุกอ่ะพอแกะเอาไปแกะนั่นเร็วๆพอแกะให้ อันนี้ไงอ่ะแกะ อ่ะเร็วแกะแกะ